สินค้าไหลหลากครับ ตรงตลาดเทศบาลตำบลหัวนา ตลาดเช้าทุกอาทิตย์ เป็นตลาดใหญ่ครับผม ช่วงนี้สายๆ แน่ คนก็เริ่มจางลง ช่วงเช้านี่หาหม่องย่างบ่มีพี่น้อง ช่วงเช้านี่หาหม่องย่างบ่มี ตอนนี้มีลูกค้ากำลังย่างเนาะครับ อาจสิบ่หลาย สิไปเบิ่งอาชีพหนึ่งพี่น้อง อาชีพหนึ่งที่ขายไม้กวาด แก่มา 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 สวัสดีครับ แก่มา แก่มา เฮ็ดเองขายเอง
เอากลุ่มแม่บ้านเฮ็ดขาย เคยบ่เป็น
อ๋อ กลุ่มแม่บ้านเนาะพ่อเนาะ
ขาย ขาย
มาจากสารครับ จากสารคามบ่เนี่ย มาจากสารคามบ่
มาจากพิบูลนี่
พิบูล อ๋อ พิบูลเฮานี่เอง
อาจารย์
อ๋อ มันเป็นป่าบ่ฮะ ต้นนี่ฮะ
ต้นนี้ก็อยู่ภู
อยู่ทางไหน ทางภูบ่
ภู
อ๋อ ไม้กวาด
มารับซื้อของเขาแล้วมาพักเอา
มันมาแต่ อ๋อ กลุ่มแม่บ้านเนาะ
เฮ็ดให้มันแน่นๆ ยังบ่หลุด
แม่นอยู่
ถ้าบ่หลุดหรือไผเดียวกันเลย เขาซื้อเขาจักสิได้ดอก
อ๋อ มาจากพิบูล
ครับ ค้าขาย
พิบูลมังสาหาร
มันบ่ถอด มีแต่มันขาด
เอ้ย มีแต่ขาด
บ่ประกันขาดได้พ่อ มีแต่บ่ค่อยหลุด
บ่
บ่แค่นั้น อิหยังก็ขาด
อันนี้มันยาว เขาได้ห้อยพร้อม
กระเบื้องก็ยาว เออ หินอ่อน บ้านกระเบื้องใส่รุ่นนี้
เขาได้ห้อย ห้อยพร้อม
ใส่เลื่อนก็ว่ากลาง
บ่ เขาว่าบ่
ที่ด้านข้ามืดดี บ่มีหรอก มีแต่ผม นี่หญ้าตัวนี้ ตัวนี้เป็นหางกระรอกครับ
แม่น
อันนี้หญ้ายูหญ้าแขวน
โอ้ คนละหญ้าบ่พ่อเนี่ย
อันนี้นี่หนักกลางว่ากลางไม่
โอ้ คนละหญ้าตัวนี้นะ
ปัดไปเอง
โอ้ นี่หญ้าเบา
เออ ตัวนี้มีหางปลาทูช่วยตัวนี้
โอ้ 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 โอ้
ไผบ่เชื่อก็แล้วแต่
เชื่ออยู่ คนละแบบอยู่
เออ มีคนเดียวมักอันนี้
คนละอย่างอยู่
ขายได้นี่
แล้วตัวนี้มันทนบ่พ่อ ทน
ทนครับ
ทนกว่าบ่
มาจากสุรินทร์หญ้าตัวนี้
อ๋อ หญ้าสุรินทร์
นี่มันคนละคู่
ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ใครมีภาระจังหวัด
เออ
ใครบ่มีภาระก็ปัดตัวมากลาง
นั่น
ซื้อได้ซื้ออีก
มันก็มันเส้นงาม พอดีว่าเบิ่งตัวนี้มันสิทน ตัวนี้ทนกว่า อ๋อ จังซั่นบ่ อันนี้เป็นหินอ่อน
ตัวนี้มันได้ตัวแปร 35
นี่เพิ่นว่านี่ทนกว่าคุณนาย ทนกว่าครับตัวนี้
แล้วแต่ผมมา ผม
แต่ผมมาครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม มาติดตาม ขอบคุณครับ